สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกบริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์กจำกัด วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการเกษตรกรร่ำรวยปลูกก่อนรวยก่อนนะครับจากบริษัทไทย-เอเซี่ยน วันนี้เราขอแนะนำกลุ่มสินค้ากลุ่มเกษตรครับซึ่งบริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์กมีกลุ่มสินค้าเกษตรที่หลากหลายพร้อมกับเน้นความปลอดภัย เน้นในเรื่องของ สุขภาพพี่น้องเกษตรกรหรือผู้ที่ทำธุรกิจปลอดเคมีนะครับเพื่อเราเตรียมตัวสู่ประเทศอาเซียนเพราะบริษัทเราตั้งชื่อตรงประเด็นเลยครับก็คือ เอเชียนเน็ตเวิร์กหรือ Ten Group ในส่วนนี้ บริษัทแนะนำในเรื่องของสินค้าที่อยู่ในบริษัทนะครับที่มีทั้งหมดประมาณที่หน้าจอตรงนี้นะครับจะมีจำนวนทั้งสิ้น5รายการก็คือ ที่เห็นช่องแรกจะเป็นเม็ดอินทผลัมเพื่อแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรนำไปปลูกก่อนรวยก่อนปลูกและรวยยังไงเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับอันที่2ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสารอัจฉริยะนะครับสารอัจฉริยะตัวนี้ นะครับจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยกระตุ้นช่วยดูแลต้องเอาไปผสมกับกรีนนาโนผสมกับนาโนแคปซูลใช่แล้วครับต้องเอาไปผสมกับอินทรีย์กำจัดวัชพืชถูกต้องครับแต่ตัวนี้จะเป็นตัวกลางในการช่วยส่งเสริมทุกตัวนะครับรายละเอียดเหล่านี้เดี๋ยวมาดูข้อมูลกันส่วนอีกอันนึงจะเป็นปุ๋ยกระสอบก็คือสารปรับปรุงบำรุงดินอัดเม็ดหรืออินทรีย์สกัดอัดเม็ดเขียวสั่งได้นี่คือชื่อของบริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์กเป็นผู้ดำเนินการเขียวสั่งได้มีตั้งแต่25กิโล50กิโลมีออเดอร์เป็นล็อตแล้วก็เป็นกระสอบตามที่พี่น้องเกษตรกรต้องการโดยสมาชิกทุกคนทุกท่านนำเสนอโครงการได้เรามาดูปัญหาภาคการเกษตรปัจจุบันภาคการเกษตรปัจจุบันผลผลิตตกต่ำเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากต้นทุนสูงจากการใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีแล้วผลผลิตขายไม่ได้ราคาเนื่องจากการใช้เคมีที่ซ้ำๆซากๆแล้วทำให้ต้นทุนสูงแล้วภาระหนี้สินเกษตรกรเพิ่มขึ้นเพราะเราไม่ได้ผลผลิตที่ดีทำให้เกษตรกรมีผลกระทบในเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงนะครับพร้อมกับการขายวัตถุทางการเกษตรไม่ได้ราคาปัจจัยเหล่านี้เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องนะครับเกษตรกรโดยทั่วไปนะครับฝากไว้ว่าถ้าเราลดละเลิกหรือลดการใช้เคมีจะดีไหมครับถ้าลดไม่ได้ก็เลิกถ้าเลิกไม่ได้ก็ลดเลือกเอา2วิธีนะครับในส่วนนี้ ปัญหาหนึ่งอย่างที่ตามมาเขาเรียกว่าฆาตกรเงียบคุกคามชีวิตเกษตรกรหรือคุกคามผู้ใช้ชีวิตในชุมชนต่างๆเนื่องจากการใช้เคมีที่ตกค้างในดินดินของพ่อหลวงเราดินของพี่น้องเกษตรกรหายไปเสียไปก็เกิดจากเกษตรกรเองนั่นแหละครับไม่ต้องโทษใครนะครับวันนี้บริษัทไทย-เอเซี่ยน เน็ตเวิร์กขอเสนอนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับเป็นอาหารเสริมพืชในรูปแบบนาโนเทคโนโลยีเพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรเองนะครับดีอย่างไรเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่นั่นคือคำถามและเรามีคำตอบให้พี่น้องเกษตรกรว่า โลกใบนี้เรารับรองครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโลกใบนี้รับรองครับไม่ทำลายสิ่งมีชีวิตในดินสิ่งมีชีวิตบนดินทุกอย่างปลอดภัยแน่นอนเพราะเราเลือกแล้วคัดสรรแล้วเพื่อกลุ่มสมาชิกเพื่อพี่น้องเกษตรกรทุกๆคนนะครับเน้นคุณภาพนะครับเน้นสิ่งที่จะต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวเรื่องราคาไม่ต้องปวดหัวเรื่องการขายสินค้าเกษตรกรนะครับเราใช้สินค้า3อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวนาโนแคปซูลหรือจะเป็นกรีนนาโนหรือจะเป็นสารอัจฉริยะในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับตามนี้รับรองครับว่าท่านพี่น้องเกษตรกรทุกท่านมีผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอนเป็นนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตรเป็นอินทรีย์ขนาดเล็กนะครับเข้าสู่เซลล์พืชได้ทันทีไม่มีสารเคมีตกค้างเตรียมตัวก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนั่นคือที่มาของกลุ่มเกษตรกรและที่มาของบริษัทไทยเอเซี่ยนวันนี้นะครับเป็นนวัตกรรมนาโนใช้ฉีดไม่ต้องหว่านทดแทนปุ๋ยกระสอบครับ รับรองครับคุณสมบัติดีอย่างไรมาเทียบให้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่านวัตกรรมใหม่ล่าสุดสุดยอดอาหารเสริมพืชในรูปแบบนาโนไม่สิ้นเปลืองค่าขนส่งอย่างไรแล้วก็เทียบกับปุ๋ยแล้วถ้าเป็นปุ๋ยเป็นยังไงปุ๋ย10กระสอบนะครับถ้าเทียบเป็นเงินก็ประมาณ 11,000 บาทแต่ถ้าเทียบ3ชิ้นนาโนแคปซูลกรีนนาโนแล้วก็สารอัจฉริยะตัวนี้ราคาไม่แพงครับไม่ถึง 3,000 บาทท่านก็ลดต้นทุนทันทีประมาณ 8,000 บาททันทีเลยนะครับนี่คือว่าลดต้นทุนนะครับตอบโจทย์เกษตรกรได้ตรงนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งทำไมต้องเป็นนวัตกรรมนาโนคุณสมบัติดีอย่างไรดูแบบนี้ครับดูดซึมง่ายพืชรับสารอาหารได้ง่ายไม่สูญเสียคุณค่าในกระบวนการผลิตสังเคราะห์แสงได้ทันทีนะครับแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของเคมีเก็บเตรียมสะดวกขนส่งง่ายลดต้นทุนปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมนี่คือสิ่งที่เกิดในปัจจุบันนี้เพื่อพลิกฟื้นคืนแผ่นดินพ่อให้เรานะครับกลับคืนมาโครงสร้างของพืช ทุกท่านรู้จักดีเกษตรกรทุกท่านก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านด้วยโครงสร้างของพืชเขาจะกินอาหารได้2ทางครับ1ทางลำต้น2ทางไหนครับทางรากนะครับทางรากเขาจะกินได้ยังไงเขาก็ต่อเมื่อเราใช้พวกสารอาหารพวกนี้แหละครับสารอาหารที่เป็นฉีดพ่นทางใบนะครับเขาจะกินประมาณ 70-80% ครับในการกินอาหารทางใบทางรากประมาณ 20-30% ทำไมกินได้น้อยเพราะมันซึมลงเร็วนะครับตัวนี้พอฉีดพ่นเสร็จปั๊บตัวช่วยในการฉีดพ่นผ่านไปสัก5นาทีฝนตกมาตัวนี้ตัวช่วยครับสารอัจฉริยะช่วยได้นะครับนี่คือแนวทางในการทำงานแล้วก็แนวทางในการที่จะลดต้นทุนให้พี่น้องเกษตรกรนะครับว่าสินค้าที่เรานำเสนอนี้เร่งรากเร่งผลเร่งแป้งเร่งน้ำตาลดึงช่อแตกกอลงหัวได้ดีอย่างไรนะครับให้พืชเขาตอบครับการขนส่งก็ง่ายนะครับค่าซอง10บาทค่าขนส่ง20บาทจัดส่งได้ทั่วประเทศครับนะง่ายสะดวกต้นทุนลดลงแน่นอนถ้าพี่น้องเกษตรกรมีปุ๋ยเม็ดอยู่แล้วก็ใช้ตัวแคปซูลนาโนผสมในปุ๋ยเม็ดแล้วก็หว่านได้ครับก่อนที่จะลงแปลงจริง ถ้าเป็นปัญหาเรื่องยางพาราตายนึ่งก็ใช้ฉีดพ่นหน้ายางแล้วก็ฉีดรอบๆลำต้นนะครับก็ถือว่าอยู่ในประเด็นที่ดีแล้วก็ประมาณ 45 วันนะครับก็จะเห็นผลค่อยๆปรับสภาพไปนะครับรับรองว่าต้นยางพาราท่านฟื้นคืนแน่นอนนาข้าวเหมือนกันครับแปลงสาธิตตรงนี้ปาล์มน้ำมันนะครับผลผลิตดีขึ้นแน่นอนเห็นไหมครับสับปะรดนะครับพวกมะละกอนะครับหรือจะเป็นอ้อยนะครับใช้ได้ครับใช้ได้กับพืชเกือบทุกชนิดเลยนะครับในส่วนนี้ดูนะครับพิจารณาแล้วก็นำไปบอกต่ออีกทีหนึ่งนะครับว่าปุ๋ยที่ดีจะเป็นยังไงเห็นไหมครับที่ขึ้นมานี้เห็นไหมครับปุ๋ยที่ดีจะเป็นยังไงปริมาณธาตุอาหารดีไหมสะดวกในการขนส่งหรือไม่หาซื้อง่ายไหมเข้าสู่เซลล์พืชได้ดีราคาเป็นไงครับราคาแพงไหมครับแพงหรือถูกนี่ครับนาโนเทคโนโลยีตอบโจทย์ได้ถ้าท่านพี่น้องเกษตรกรเลือกสมาชิกทุกท่านนำไปเสนอพี่น้องเกษตรกรเราดูอัตราการใช้วิธีใช้กับพืชเหล่านี้ขึ้นอยู่กับพืช3เดือนเก็บ8เดือนเก็บปีหนึ่งเก็บ7เดือนหรือ5ปี7ปีก็ว่าไปวิธีใช้ก็ใช้ตามอัตราส่วนนี้ครับ15วัน30วันก็ว่าไปตามประเภทแต่ละพืชแต่ละชนิดนะครับแล้วก็อัตราส่วนในการผสมเหมือนกันครับเอาตามนี้นะอ่านดูข้างกล่องได้ข้างฉลากได้นะครับจะใช้แช่ก็ดีนะครับแช่ท่อนพันธุ์แช่เมล็ด ก็ได้ทั้งหมดครับประโยชน์ที่ได้รับดินโปร่งร่วนซุยแตกพืชรากหากินอาหารได้ดีขึ้นนะครับพืชเขียวใบตั้งนั่นคือคุณสมบัติของนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับแล้วก็แตกกอได้ดีขึ้น1เมล็ดแตกกอถึง14ต้นโอ้สุดยอดครับเป็นการเสริมสร้างท่อน้ำเลี้ยงให้แข็งแรงนะครับให้พืชส่งน้ำเลี้ยงไปให้กับ ใบลำต้นได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชอายุสั้นเหล่านี้เห็นไหมครับตัวอย่างนะครับก็จะช่วยได้ดีขึ้นมากเลยนะครับที่แตงกวาที่อำเภอหนองเรือนะครับที่ให้ดูนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถ่ายทำให้เห็นแล้วก็พร้อมกับใช้กับพืชจริงนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆพืชอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือพริกที่ตอนนี้หลายที่ปลูกพริกเป็นอาชีพนะครับทุกแปลงมีปัญหาในเรื่องโรคใบหงิกใบงอนะครับช่วยได้ครับโรคราน้ำค้างอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายหอมกระเทียมนะครับวัดผลกันที่7วัน10วันนะครับรับประกันในเรื่องของความพอใจไม่ว่าเป็นพวกแอปเปิลนะครับใช้นวัตกรรมเกี่ยวกับนาโนไร่ชานวัตกรรมนาโนก็ช่วยได้ครับสิ่งเหล่านี้ใช้สูตรนาโนเทคโนโลยีจากบริษัทไทย-เอเซี่ยนเน็ตเวิร์กเข้าไปสนับสนุนส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรก็จะอะไรครับเงินใช้น้อยลงเงินเหลือมากขึ้นนะครับนี่คือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นรับรองครับปลอดภัยจากการใช้สารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีอีกตัวหนึ่งครับสารอินทรีย์กำจัดวัชพืชนี่คือวัชพืชดอกไมยราบต้นไมยราบมีใครอยากได้บ้างไม่มีหรอกครับ นะมีที่ไหนปวดหัวที่นั่น ต้นไมยราบก็เป็นตระกูลวัชพืชอีกแบบหนึ่งที่ทุกคนอยากจะกำจัดนะครับกำจัดโดยใช้เคมีเป็นอันตรายกับพี่น้องเกษตรกรเอง ถ้ากำจัดโดยใช้จอบเสียมก็อีกแบบหนึ่ง วัชพืชมี2ใบประเภทครับมีทั้งใบแคบและใบกว้างนั่นคือแยกประเภทใหญ่ๆ2ประเภทนะครับเรามาเลือกดูครับเราจะใช้เคมีหรืออินทรีย์ตอนนี้กำลังนำเสนอสู่อินทรีย์นะครับเคมีเหล่านี้ใช้เมื่อไหร่มีผลกระทบกับสุขภาพร่างกายเรา สารพิษเหล่านี้ซึมเข้าตามผิวหนังซึมเข้ารูขุมขนซึมเข้าตามบาดแผลนะครับเหล่านี้จะมีปัญหาตามมานะครับเช่นท่านมีบาดแผลจากการเกี่ยวกันเป็นแผลเบาหวานนะครับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้จะตามเข้ามามากมายเข้าทางกระแสเลือดนะครับแล้วก็อากาศหายใจก็เป็นมลพิษถ้าใช้ยาฆ่าหญ้าเยอะแยะมากมายกินน้ำหรืออาหารที่ปนเปื้อนสารเคมีเหล่านี้นี่คือรูปภาพมือปืนรับจ้างที่ใช้เคมีฆ่าหญ้าหรือกำจัดวัชพืชโดยอะไรครับใช้ยาเคมีฉีดนี่ครับเป็นรูปใครสามีใครแสดงว่าคนนี้มีโอกาสเป็นแม่ม่ายได้เร็วขึ้นนะครับเพราะอาการเป็นหมันนอนตายไปเฉยๆอัมพฤกษ์อัมพาตเสื่อมสมรรถภาพทางเพศจะตามมาจากการใช้เคมีนะครับถึงบอกว่าปูปลานาน้ำในบ้านเราในนาเราไส้เดือนก็ตายครับเพราะใช้เคมี ยุคนี้เป็นยุคเกษตรอินทรีย์เพื่อปรับกลยุทธ์เข้าสู่ Ten Group หรือประเทศอาเซียนในปี 2558 ที่ถึงเราต้องเตรียมตัวครับเพื่อเป็นออร์แกนิก 100% นะครับเราจะทำยังไงกับออร์แกนิกตอนนี้เรามีกำจัดวัชพืชตัวหนึ่งที่ผลิตจากกรดมะนาวนะครับเป็นสารสกัดอะมิโนจากมะนาวกำจัดวัชพืชนะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้และไม่ทำลายดินนะครับมะนาวทุกคนกินบริโภคนะครับสกัดมายังไงนะครับสกัดมาในรูปของกรดอะมิโนเพื่อไปทำลายคลอโรฟิลล์ของวัชพืชในที่มี ที่ทุกคนไม่ต้องการนะครับจะทำให้การเจริญเติบโตหยุดชะงักไปประมาณ 1-2 เดือนนะครับ วิธีใช้ 200 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรสำหรับหญ้าบางและหญ้าเล็ก 300 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรสำหรับหญ้าคาหญ้าขนหญ้าหนาหรือหญ้าที่มีหัวทุกชนิดและกรุณาฉีดซ้ำด้วยนะครับในส่วนประเภทนี้แล้วข้อควรระวังต้องฉีดไม่ให้โดนพืชหลักหรือพืชประธานนะครับในส่วนนี้ตัวอย่างในการฉีดพ่นให้เห็นนะครับก่อนฉีดแล้วก็หลังฉีดพ่นนะครับนี่คือแปลงสาธิตให้ดูนะครับถ้ากำจัดโดยไม่ต้องใช้เคมีไม่ต้องใช้อินทรีย์ต้มน้ำร้อนลวกก็ได้นะครับหรือจะเป็นยูเรียก็ดีนะครับจอบเสียมถางก็ได้นะครับก็ไม่ว่ากันนี่คือตัวอย่างแปลงสาธิตในไร่พริกนะครับฉีดตามร่องผักประมาณ 3-4 วันก็จะเห็นแบบนี้เห็นไหมครับปล่อยปลาปลาก็ไม่ตายนะครับหรือจะเป็นต้นยางพาราฉีดรอบๆโดนลำต้นก็ไม่เป็นไรสามารถอยู่ได้นะครับปลาที่ปล่อยไปกับอินทรีย์กำจัดวัชพืชของกรดมะนาวของไทยเอเซี่ยนปลาไม่ตายครับแต่วัชพืชตายนี่คือสิ่งที่เป็นเกษตรนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ช่วยความอนุเคราะห์กับไทยเอเซี่ยนเน็ตเวิร์กแล้วก็นำไปเสนอข่าวดีบอกต่อพี่น้องเกษตรกรขอบคุณมากครับ